สวัสดีค่ะ อัปเดตล่าสุดกล้วยด่างรอดตายแบบหงุดหงิดค่ะ หลังจากที่เพื่อนๆนะคะ ได้คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าให้อัปเดตกล้วยแดงอินโดหน่อยนะคะ ที่เราได้ทำการตัดต้นไปนะคะ ทุกคนเพื่อรักษาอาการใบอั้นหรือว่ายอดอั้นนั่นเองค่ะทุกคนแล้วก็ให้อัปเดตนะคะ กล้วยด่างฟลอริด้าของเราด้วยนะคะ ว่าที่ลงปลูกไปนั้นตอนนี้เจริญเติบโตไปแค่ไหนแล้วนะคะ แต่ที่บอกว่ามันรอดตายแบบหงุดหงิดเนี่ยก็เป็นเพราะว่านะคะ ช่วงนี้เริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแล้วล่ะค่ะ โอ้โห โรคนะคะ โรคระบาด แมลงศัตรูพืชเอ่ยช่วงนี้กำลังหนักเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่ารอดแบบหวุดหวิดแล้วก็หงุดหงิดด้วยล่ะค่ะอ่ะ เรามาดูกล้วยแดงอินโดกันก่อนนะคะ ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ นี่นะคะทุกคนตามภาพที่ทุกคนเห็นกันเลยนะคะ อันนี้ก็คือใบของแดงอินโดล่าสุดนะคะ ที่นับตั้งแต่ที่เรานะคะ ตัดต้นเขาออกแบบนี้เนี่ยตัดเฉียงแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็งอกขึ้นมาละ ปัจจุบันนะคะ ทุกคนใบเขาก็นี่เลยนะคะกางออกมาแล้วนะคะ ทุกคนแต่สาเหตุที่มันมีครึ่งใบนะคะ ก็เป็นเพราะว่าตอนที่เราตัดเนี่ยตัดลำต้นเขาออกอะเราไม่รู้ว่าเราไปตัดช่วงจังหวะไหนนะคะ ไปโดนจังหวะไหนก็คือสรุปว่าเราตัดออกไปครึ่งใบของเขานะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ทุกคนเพราะว่าตอนนี้เราสังเกตเห็นว่านี่ทุกคนเห็นตรงนี้ไหม นี่เส้นน้อยๆด้านในนะคะ ทุกคนนั่นก็คือปลายของหลอดใบใหม่อีกหลอดหนึ่งนะคะ นั่นหมายความว่าเฮ้ยใบใหม่ก็กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ทุกคนก็หวังว่าเขาจะเจริญเติบโตได้ตามปกตินะคะ ถึงแม้ว่าจะมาเจริญเติบโตหรือว่ามาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีชีวิตใหม่ในช่วงหน้าหนาวนะคะ ทุกคนก็ขอให้ผ่านพ้นโรคภัย แล้วก็ศัตรูพืชต่างๆไปได้นะคะ นี่ อันนี้เขาก็แห้งเหี่ยวไปตามกาลเวลานะคะ ทุกคน แต่ก็จับดูก็คือไม่มีอาการเน่าไม่มีอาการแฉะใดๆนะคะ อย่างที่บอกค่ะ เราตัดแนวเฉียงแบบนี้นะคะทำให้ยางเนี่ยไหลออกนะคะ ทุกคนมันก็จะไม่หมักหมมกันอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนถ้าใครได้ดูคลิปเมื่อวานนะคะ ก็คือเกี่ยวกับหนอนกอกล้วยนะคะ ทุกคนการที่ต้นกล้วยเนี่ยมันกักเก็บน้ำไว้หรือมีบางจุดนะคะ ที่มันอมน้ำแล้วมันก็เกิดอาการชื้นแฉะก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่มีหนอนกอกล้วยยังไงก็ระวังกันให้ดีนะคะ นี่มาดูในส่วนของลูกเขานะคะ ทุกคนก็โอเคนะคะ เดี๋ยวถ้ามีเวลามีพื้นที่แล้ว เดี๋ยวเราก็จะแยกแล้วนะคะ จะแยกไปปลูกละ โดยคาดว่าเราจะแยกปลูกลงดินนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะทดลองปลูกลงดินดูบ้างนะคะ จะดูว่าต้นเขาจะใหญ่นะคะ กว่าที่ปลูกในกระถางหรือเปล่านะคะ นี่ ซึ่งหน่อเขานะคะก็ เติบโตตาม ลำดับนะคะ ตามอัตภาพนะทุกคน ก็โอเค ถ้ายังมีใบใหม่เกิดขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะคะ นี่แม้อันนี้ก็คือใบใหม่ ของหน่อใหม่ นี่ก็คือในส่วนของกล้วยแดงอินโดนะคะทุกคน ทีนี้ไปดูในส่วนของกล้วยด่างฟลอริดากันบ้างนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยไปถึงไหนกันแล้วนะคะ แต่ขอบอกว่าค่อนข้างหงุดหงิดอยู่เหมือนกันค่ะ และนี่ก็คือกล้วยด่างฟลอริดาของเรานะคะ ทุกคน โอ้โห น้องก็เติบโตแบบว่าพยายามจะโตนะคะ อย่างน้อยก็อ่ะโอเค ให้กำลังใจเขา เขาก็พยายามจะโตอยู่เนาะ แต่สังเกตใบนะทุกคน เห็นไหมคะ ด้วยความที่น้องเขาเนี่ย เป็นกล้วยด่างที่มีพื้นที่ความขาวเยอะมากนะคะ ทุกคน นี่ดู พื้นที่ความขาวเยอะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเซนซิทีฟกับบรรยากาศประเทศไทยอย่างแรงนะคะ ไม่ว่าจะฝนเยอะเกินหรือว่าแดดแรงเกินนะคะ ทุกคนน้องเขาก็จะมีอาการแบบนี้เลยค่ะ ใบในส่วนที่มันมีความด่างขาวเนี่ย มันเพิ่งผ่านช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาใช่ไหมคะ ฝนตกชุกหนักมากนะคะ จนทำให้พื้นดินเนี่ยมันเก็บความชื้นไว้เยอะ แล้วก็น้องเขาก็คายน้ำเยอะ ใบก็โดนฝนกระทบเยอะนะคะ น้องเขาก็เลยมีอาการช้ำน้ำ หลังจากช้ำน้ำยังไม่ทันได้หายเลยนะคะ ทุกคน โอ้โห แดดแรงเปรี้ยงเลยนะคะ มาในช่วงหน้าหนาว คือช่วงหน้าหนาวอ่ะ อากาศมันเย็นก็จริงนะทุกคน แต่ว่าถ้ามันได้ร้อนขึ้นมามันก็ร้อนโคตรๆเลยนะคะ ก็คือในช่วงกลางวันเนี่ย แสงแดดนะทุกคนจะรุนแรงมากนะในช่วงหน้าหนาวอ่ะ โอ้โห นี่เลย ขนาดผิวเรายังไหม้นะ ประสาอะไรกับใบกล้วยที่มันอยู่กลางแดดตลอดเวลาทั้งวันนะคะ มันก็เนี่ยแหละค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน ดังที่เห็นตามภาพเลย นี่ ก็คือน้องเขาก็รอดนะคะ รอดแบบหงุดหงิด คนปลูกนี่แหละ เห็นแล้วก็หงุดหงิดนะคะ ว่าเฮ้ย น้องเขาสวยๆเนี่ย โอ้โห บรรยากาศทำร้ายน้องมากเลยนะคะ อันนี้ก็คือใบล่าสุดนะทุกคน นี่ ยังคงสภาพนะ ยังคงสภาพ เดี๋ยวเราก็จะดูนะคะ ว่าจะคงสภาพไปได้สักแค่ไหนนะคะ เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย น้องเขาก็เริ่มมีอาการละ อันนี้มันจะเริ่มจากอาการใบช้ำก่อนนะคะ ใบช้ำเกิดจากอะไรก็พวกน้ำค้างนะ ถึงแม้จะไม่ใช่หน้าฝนนะคะ น้องเขาก็มีโอกาสช้ำเป็นเชื้อราได้นะคะ ก็คือน้ำค้างที่มันตกค้างอยู่บนใบนี่แหละค่ะ เพราะว่าน้ำค้างนะคะ มันก็สามารถนะคะ กัดกร่อนเนี่ยใบที่อ่อนโยนได้นะทุกคน ถ้าเราปล่อยไว้แบบนี้นะคะ มันก็จะลุกลามไปเรื่อยๆเนาะ ซึ่งวิธีแก้ไขนะคะ ก็ทุกเช้านะคะ พยายามฉีดน้ำเพื่อล้างน้ำค้างออกนะคะ อันนี้คือเราฉีดล้างน้ำค้างทุกวันยังดีนะคะ ที่มันแบบว่าเป็นน้อยๆแบบนี้นะ คือนึกภาพเลยว่าถ้าเราไม่ได้ฉีดล้างน้ำค้างเนี่ยจะหนักขนาดไหนนะทุกคน อันนี้ก็คือในส่วนของฟลอริดานะคะ อันนี้เราก็เอาพวกบอนกระดาษเอยอะไรเอยมาปลูกเป็นเพื่อนนะคะ <laughs> เพราะว่าพื้นที่มันว่างอยู่เพราะต้นน้องเขายังน้อยเนาะ นี่เลย แต่ว่ากล้วยเนี่ยมันโชคดีอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ตรงที่พวกไรแดงเอยอะไรเอยเนี่ยมันยังไม่ค่อยมารบกวนเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าพวกโอ้โหโคโลคาเซียหรือบอนกระดาษเนี่ยนะคะ ตอนนี้โคโลเอ้ยไม่ใช่ ตอนนี้ไรแดงกำลังบุกหนักมากเลยค่ะ พูดถึงเรื่องกล้วยแล้วจะไม่พูดถึงต้นที่อยู่ด้านหลังก็ไม่ได้นะคะ อันนี้ตานีด่างนะคะ ทุกคนก็เติบโตตามปกติเลยนะคะ ก็โอเคดีมากเลยนะคะ แตกใบใหม่ปกติใบใหญ่ขึ้นนะคะ โตดี แล้วก็นี่หน่อก็กำลังเจริญเติบโตเลยนะคะ ทุกคนนี่หน่อเขานะคะ กำลังโตเลย แล้วก็ป่าด่างต้นนี้ค่ะ ทุกคนก็กำลังโตดีเช่นเดียวกันนะคะ เห็นต้นเล็กๆแบบนี้เนี่ย นี่ให้ทายาทแล้วนะจ๊ะ เห็นไหมคะ นี่จ้าน้องมีหน่อแล้วนะคะ ทุกคนนี่เลย แต่ว่าปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่คลืบคลานเข้ามา ก็คือนี่เลย เราไม่รู้ว่าเป็นเพราะแมลงหรือว่าหนอนนะคะ ทุกคนเห็นไหม มากัดจะเป็นรูอย่างนี้เลย อันนี้คือเขากัดตอนที่ใบน้องเขากำลังม้วนเป็นหลอดนะคะ มันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้เนาะทุกคนนี่นะ ไม่แน่ใจว่าเป็นแมลงหรือว่าหนอนนะคะ แต่ว่ามาดูด้านล่างที่เรานำพืชอื่นๆมาอาศัยอยู่บริเวณโคนต้นทุกคน ใบโกนหมดเลย เนี่ย ใบโกนหมดเลยนะคะ ทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นผลงานของตัวอะไรนะคะ จะหนอนหรือว่าเดี๋ยวเราดูดิ เหมือนขี้มันปะหรือว่ายังไง อ๋อไม่ใช่นะคะ เป็นเศษแบบว่าเกสรอะไรต่างๆ นานา อันนี้หาตัวจับยากนะคะ ถ้าช่วงกลางวัน ถ้าเราไม่เจอตัวต้นเหตุเกาะอยู่ตามต้นหรือตามหลังใบนะทุกคน นั่นหมายความว่า ไอ้ศัตรูตัวนี้น่าจะมาช่วงกลางคืน อาจจะต้องมาดักจับกลางคืนอีกแล้วนะคะ นี่เห็นไหม นี่ โคโลไฮบริดของเราก็กลนไปเลยนะคะ นี่มันกินจนเกลี้ยงแล้วเมื่อวานยังอยู่นะคะ เมื่อวานยังมีใบอยู่เลย แสดงว่ามันเพิ่งกระทำการเมื่อคืนนี้แหละนะทุกคน เป็นงานเราต้องมาดักจับอีกนะคะ โอ้โห อันนี้ก็เป็นศัตรูพืชชนิดหนึ่งนะทุกคน แต่ว่าโชคดีหน่อยที่โตขึ้นก็เริ่มรู้เรื่องนะคะ ไม่กัดสเปะสปะแล้วนะ ค่ะและนี่ก็เป็นการอัปเดตล่าสุดให้เพื่อนๆได้ชมแล้วนะคะว่ากล้วยแดงอินโดของเรานะคะ ที่ได้ทำการแก้ไขไปตอนนี้เจริญเติบโตเป็นอย่างไรก็เรียกได้ว่ากำลังฟื้นฟูชีวิตใหม่ไปตามลำดับนะคะ ทุกคนส่วนฟลอริดาของเรานะคะก็โตนะคะ แต่ว่าโตค่อนข้างช้าหน่อยเพราะว่ามาเจอในช่วงหน้าหนาวด้วยนะคะ ทุกคนเพราะว่าหน้าหนาวเนี่ยต้นไม้จะเจริญเติบโตช้าอยู่แล้วนะคะ ไม่เฉพาะกล้วยนะคะ ต้นไม้ทุกชนิดเลยจะมีการชะงักการเติบโตนะคะ ก็จะเติบโตแบบค่อยเป็นค่อยไปค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นนะคะ ก็คือพวกแมลงศัตรูพืชทั้งหลายนะคะ ที่ก็กำลังจะเข้ามามีบทบาทในช่วงนี้ด้วยนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นพวกไรแดงเนี่ยตัวหลักๆ ตัวฉกาจเลยนะคะ แต่ว่าโชคดีหน่อยที่ไม่ค่อยเจอกับกล้วยนะคะ แต่ถ้ากับกล้วยเนี่ยก็ต้องเผชิญกับพวกเชื้อรา หนอนกอนะคะ หรืออาการใบไหม้ใบช้ำน้ำแบบน้องฟอต้นนี้แหละค่ะทุกคน แล้วที่บ้านเพื่อนๆล่ะคะปลูกกล้วยด่างชนิดไหนกันบ้างนะคะ แล้วมีปัญหาอะไรบ้างในช่วงนี้นะคะ ยังไงก็มาอัปเดตแลกเปลี่ยนกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ